โอ้โห คนพม่าถึงกับสวดกันยับเลยนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าทหารพม่าดันยิงเรือประมงของไทย เพราะพวกเขาเนี่ยกลัวเหลือเกินที่จะต้องตกงานและเผลอๆอาจจะโดนถูกส่งกลับประเทศ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเมียนมาเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งก็รวมถึงพี่ไทยเราด้วยนะ เนื่องจากว่าต้องขอย้อนกลับไปในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา มันมีข่าวสะเทือนใจเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือมีการเปิดเผยว่า น่านน้ำบริเวณช่วงระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งเมียนมาที่เป็นน่านน้ำระหว่างประเทศเนี่ยมันมีชาวประมงของไทยดันล่องเรือไปหาปลาในบริเวณนั้น ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทัวร์เนี่ยอย่าเพิ่งลงนะนะ ที่น้าบอกว่าเป็นน่านน้ำที่อยู่ระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งพม่า เพราะถ้าหากเราติดตามข่าวจากทางฝั่งไทย ฝั่งไทยก็จะบอกว่า เป็นน่านน้ำของทางฝั่งไทยนะครับ แต่ถ้าหากตามข่าวของทางฝั่งเมียนมาเขาก็จะบอกว่าเป็นน่านน้ำของทางฝั่งเขาเช่นเดียวกัน ก็เอาเป็นน่านน้ำที่อยู่ตรงบริเวณแถวๆนั้นนั่นแหละ ประเด็นคือสิ่งที่ข่าวของทั้งสองประเทศรายงานเอาไว้ตรงกันเป๊ะ ก็คือเรื่องเรือประมงของไทยเราเนี่ยไปล่องแถวๆนั้นนะครับ แล้วดันกลายเป็นว่าเข้าไปลึกเกิน จนเรือของทหารพม่า ต้องมีการยิงปืนใหญ่ออกมานะครับ เพราะพวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าเรือที่กำลังหาปลาอยู่นี้ เป็นเรือหาปลาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรือของผู้ก่อการร้าย เพราะแถวนั้นเนี่ยมันไม่มีชาวประมงคนไหนจะโผล่เข้าไปแถวนั้นอยู่แล้ว อันนี้ก็คือตามข่าวของทางฝั่งเมียนมาเขาอ้างไว้ อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีชาวประมงไทยเสียชีวิตในทันที สองคน และภายหลังก็เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน รวมเบ็ดเสร็จสามคน และชาวประมงอีก สามสิบเอ็ด คนก็ถูกจับอยู่ที่ทางฝั่งพม่า รวมถึงเรือของชาวประมงก็โดนยึดไปเช่นเดียวกัน ซึ่งตอนแรกนะครับข่าวนี้เนี่ยคนไทยค่อนข้างจะตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะทางกระทรวงกลาโหมดันบอกว่าเขาแค่ยิงขู่เท่านั้น แต่ประเด็นคือมันมีคนเสียชีวิตด้วยไงครับนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมกระทรวงกลาโหมถึงออกมาพูดแบบนั้น ถ้ายิงขู่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีคนเสียชีวิตเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นสงสัยจะทนกับแรงเสียดทานต้านทานไม่ไหว ก็เลยมีการออกมาชี้แจงนะครับว่าเออมันก็จริงแหละมีการยิงเรือประมงของไทยเกิดขึ้น แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อสอบถามแล้วก็พูดคุยกันของทั้งสองประเทศ ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเพราะอะไร แล้วทำไมทหารเรือของพม่าถึงได้ทำแบบนั้น ซึ่งเบื้องต้นนะครับก็มีการเปิดเผยออกมาจากทางฝั่งพม่าบ้างแล้ว อย่างแรกคือได้รับการติดต่อเข้ามาสอบถามจากทางรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อย ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่เบื้องต้นยังอยู่ระหว่างการพูดคุยกันไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเต็มๆได้ แต่สำหรับลูกเรือประมงทุกคน เดี๋ยวภายใน สอง วันทางเมียนมาจะส่งคืนกลับมาให้ประเทศไทยเองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการรายงานข่าวที่คล้ายๆกับที่ทางสื่อไทยรายงานข่าวออกมา สุดท้ายนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างรุนแรงเพราะในช่วงนี้ประเทศไทยนั้นค่อนข้างจะสั่นคลอนเกี่ยวกับเรื่องประเทศรอบข้างเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นประเทศอย่างกัมพูชาในตอนนี้ก็พยายามเคลมวัฒนธรรมไทยอย่างเต็มที่ หรือพม่าเองในตอนนี้ก็มีการลุกล้ำเข้ามาในที่ของประเทศไทยอันนี้น่าจะพูดในส่วนของว้าแดงรวมไปด้วยนะครับจะไม่แยกว่าใครพม่าใครว้าแดงนะ เพราะคนพม่าเนี่ยมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้คนพม่าในประเทศรวมถึงนอกประเทศค่อนข้างจะไม่พอใจกับการกระทำของเจ้าหน้าที่พม่าเป็นอย่างมากเพราะณปัจจุบันนี้คนพม่าเนี่ยทำงานอยู่ที่ประเทศไทยค่อนข้างจะมากเรียกได้ว่าเต็มบ้านเต็มเมืองไทยเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะแถวแถวสมุทรสาครหรือว่าสมุทรปราการอะไรแบบนี้ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยว่ามีเยอะจริงหรือเปล่าก็ลองไปโฉบๆตามงานวัดแถวๆนั้นดูนะครับแล้วจะรู้ได้ทันทีเลยว่าต่างด้าวเยอะจริงซึ่งคนพม่าที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเขาก็ค่อนข้างที่จะกังวลว่าถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศจริงๆพวกเขาอาจจะต้องถูกนายจ้างนั้นไล่ออกจากงานนะครับเพราะยังไงคนไทยก็คงจะต้องเลือกคนไทยด้วยกันเองอยู่แล้วหรือถ้ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆแรงงานพม่าหลายต่อหลายคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอาจจะต้องเดือดร้อนไปมากกว่าเดิมเผลอๆจะต้องโดนประเทศไทยเนี่ยจับส่งกลับประเทศกันไปนะครับทั้งๆที่มันก็ไม่ได้เป็นความผิดของพวกเขาเลยแม้แต่นิดพวกเขาก็ทำมาหากินโดยสุจริตแต่การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐพม่าเนี่ยมันทำให้คนพม่าที่ทำงานอยู่ในไทยนั้นซวยกันไปตามๆกันก็คือเอาตรงๆการกระทำของรัฐบาลพม่าในครั้งนี้คนพม่าส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยรวมถึงพม่าที่อยู่ในพม่าก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนพม่ากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เขาได้ทราบเรื่องนี้เนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าภาวนาอย่าให้มันเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นเลยเพราะมีชาวเมียนมาจำนวนมากที่กำลังทำงานอยู่ที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลของพม่ากำลังขาดแคลนทหารพวกเขาเลยหาเรื่องเอาชาวประมงไปเป็นทหารคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเป็นคนพม่าผมติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดผมอยากจะให้คนไทยทุกคนรู้ว่าคนพม่าส่วนใหญ่ทุกๆคนยังคงรู้สึกดีๆกับประเทศไทยอยู่ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันถ้าตามข่าวจากฝั่งพม่าจะเห็นว่าเรือประมงของไทยได้เข้ามาในพื้นที่ของพม่าจริงๆแล้วก็เข้ามาในบริเวณที่ไม่ใช่พื้นที่ร่วมระหว่างสองประเทศด้วยมันเป็นฝั่งของพม่าเลยสิ่งที่ฉันพูดคือความจริงรบกวนคนไทยได้โปรดตรวจสอบด้วยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามความเป็นจริงจะเป็นเช่นไรยังไงก็ต้องรอการตรวจสอบและการชี้แจงแต่ยังไงในช่วงนี้ก็ขอให้คนพม่าที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยทุกคนนั้นจงปลอดภัยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิมันเป็นข่าวดังที่ประเทศไทยในทันทีและรัฐบาลไทยก็ให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องนี้เป็นอย่างมากรัฐบาลพม่ารู้สึกอายบ้างไหม เพราะมีชาวพม่าที่ต้องเสียชีวิตกับเหตุการณ์ในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน แต่มันไม่เคยเป็นข่าว และรัฐบาลพม่าก็ไม่เคยสนใจ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการกระทำของรัฐบาลพม่าในครั้งนี้ เป็นการกระทำที่ไม่คิดถึงประชาชนพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเลยแม้แต่นิด ว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไง พวกเขาจะต้องเป็นกังวลแค่ไหน คนไทยบางคนเข้าใจที่จะแยกแยะกับเรื่องเรื่องนี้ แต่เชื่อว่าคนไทยบางคนก็ไม่คิดจะแยกแยะและเข้าใจใดๆทั้งสิ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทหารพม่าทำไมถึงต้องทำให้พม่าที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ ต้องเดือดร้อน จะอยู่กันแบบสงบสงบไม่ได้เลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนไทยเห็นคอมเมนต์ผมในตอนนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า ผมไม่ได้รังเกียจคนไทยแม้แต่นิด ผมมีเพื่อนคนไทยเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ผมจะบอกว่าในความเป็นจริงคือ ชาวประมงแถวนั้นนิยมที่จะเข้ามาหาปลา ในบริเวณน่านน้ำของพม่าหลายต่อหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ผมเกิดเลยก็ได้ เกินกว่า สามสิบ ปีแน่นอน แต่พม่านั้นอลุ่มอล่วยมาโดยตลอด จะมีแค่ครั้งนี้นี่แหละ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมทหารพม่าถึงได้ตัดสินใจทำแบบนั้น ทั้งๆที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์รุนแรงไปมากกว่านี้เลย เพราะเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนไทยและประชาชนพม่า เราต้องรอการชี้แจงจากทั้งสองประเทศเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ ว่าสาเหตุจริงๆมันเป็นเพราะอะไร อ่า ก็คอมเมนต์ของคนพม่าไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ เอาตรงๆนะ คอมเมนต์มีเป็นพันคอมเมนต์เลย แต่น่าจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆก็คือแทบจะพันคอมเมนต์เนี่ยไม่มีคนไหนเลยนะครับที่พอใจกับการที่ทหารของพม่านั้นทำแบบนั้นสักกะคน เพราะพวกเขาคิดว่ามันเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไป ถ้าทางรัฐบาลไทยเนี่ยดำเนินการขั้นเด็ดขาด ตอบโต้กลับมาเนี่ยเดี๋ยวจะซวยกันไปตามๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจับคนพม่าไปเข้าคุก ก็ทำได้ง่ายๆ เพราะตอนนี้ก็อยู่ในประเทศไทยเยอะแยะเต็มไปหมด รวมถึงถ้าพวกเขาตัดสินใจแบนคนพม่าไม่ให้เดินทางเข้าที่ประเทศของพวกเขา ก็สามารถทำได้ในทันทีเช่นเดียวกัน แล้วรวมไปถึงนายจ้างคนไทยเองก็ตาม ถ้าพวกเขาได้ทราบข่าวนี้ แล้วตัดสินใจว่าคนพม่าน่าจะเป็นเหมือนกันหมด พวกเขาก็จะไม่จ้างคนพม่าอีกต่อไป แล้วเมื่อนั้นแหละประเทศพม่าจะต้องซวยกันไปตามๆกันแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ คิดว่าในความเป็นจริงมันเกิดอะไรขึ้น ส่วนสำหรับน้าเนี่ยนะจะยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไรใดๆก็ตามนะครับ เพราะน้าถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เอาข่าวมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกัน ถ้าหากมันยังไม่มีข้อเท็จจริงใดๆ ก็ยังไม่ขอพูดนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยนะจ๊ะ สวัสดีและสวีดัสครับ